ก็สวัสดีนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอน ทำแท่น ที่เป็นหินแบบนี้นะครับผมใคร น่าจะเคยเห็นผ่านตามาบ้างแล้วนะครับ มันก็จะเป็นรูปทรงประมาณนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาสอนทำ ตัว material ด้วยเลยนะครับ โอเค วิธีทำก็ไม่ยากนะครับผมก่อนอื่น เราจะต้องสร้าง cube ขึ้นมาก่อนนะครับ โดยที่ cube ของเราเนี่ยจะต้องเป็นรูปทรงนะครับ ที่ต้องการนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ เป็นทรงประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วแต่ตามใจชอบเลยนะครับผม อีกนิดนึง จะสร้างเป็น plane แล้วก็ extrude ขึ้นมาก็ได้นะครับผม อันนี้ผม อาจจะใช้เป็น cube นะครับ โอเค ผมก็ได้ cube ของผมมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผม set origin นิดนึง พอเราได้แบบนี้มานะครับ แล้วก็จะทำการ subdivision มันก่อนนะครับ ส่วนตรงแกน เราจะสังเกตว่าตัวด้านข้างเนี่ย ตัว face จะเล็กกว่าด้านบนนะครับ ผมก็จะแบ่งมันครึ่งหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะผมให้ ทุก face มีขนาดใกล้เคียงกันนะครับ โอเค เพราะว่าเราจะ subdivision นะครับ โอเค จากนั้นนะครับก็ทำการ subdivision เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ต่อไปนะครับจะมาทำ vertex group นะครับ วิธีก็คือเข้ามาตรงนี้นะครับ ที่เป็นสามเหลี่ยมสีเขียวนี้นะครับ โอ้ เดี๋ยวขอปรับนิดนึงนะครับ น่าจะไปสเกลมันนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูแล้วกันนะครับ มันจะ ยุบเข้าไปนิดนึง โอเค เดี๋ยวผมจะมาทำสอนวิธีทำ vertex group นะครับ vertex group มันก็คือ มันจะเป็นการถ่ายโอนน้ำหนักนะครับ อย่างเช่นว่า ตรงไหนเราอยากให้แสดงผลเอฟเฟกต์หรือว่าส่วนไหนเราไม่อยากให้มันแสดงนะครับ ผมก็จะเลือกข้างบนล่างแบบนี้นะครับ เลือก vertex บนล่างนะครับ แล้วก็เราจะทำการ add ตรงนี้นะครับผม vertex group นะครับ กดเพิ่มไปเลยนะครับ โอเค ส่วนข้างบนเนี่ยมันจะมี weight นะครับ0ถึง1นะครับผม 0 ก็คือไม่แสดงผลเลยนะครับ แล้วก็ส่วน 1 แสดงผล 100%นะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยผมจะไม่ให้เอฟเฟกมันแสดงผลเยอะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำ displace ให้มันเป็นขรุขระแบบนี้นะครับ เราจะให้มันเป็นระนาบแบบเดิมนะครับ ผมก็จะใส่ weight ไปแค่สักแค่นี้พอนะครับ 0.2 นะครับ ก็ assign นะครับ เข้าไป จากนั้นกด invert นะครับ กด Ctrl I ก็ได้ครับ เพื่อ invert เป็น invert select นะครับ แล้วก็เพิ่ม weight ไป 1 เลยนะครับผม แล้วก็ assign นะครับ ส่วนด้านข้างนี้เราจะให้แสดงผล displace แบบ 100% เลยนะครับผม โอเค จากนั้นก็กดแท็บออกนะครับ ออก edit mode แล้วก็ไปที่ modifier นะครับ ก็ทำการเพิ่ม displace นะครับ displace โอเค แล้วก็กด new แล้วก็ไปที่ texture นะครับ แล้วก็ใช้เป็น Voronoi นะครับ ส่วนการตั้งค่า Voronoi นะครับ ตรง distance matrix นะครับ ผมจะใช้เป็น distance square นะครับ แล้วก็ลดไซส์ลงนะครับ ให้มันขยายนะครับ ให้มันประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลองลดตัว displace ลงนิดนึงนะครับ แล้วก็ใส่ vertex group ด้วยนะครับ ที่เราทำทิ้งไว้เมื่อกี้นะครับ ก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ ก็คลิกเข้าไปโอเค ทีนี้ก็เนี่ยนะครับ จะสังเกตว่าตรงด้านข้างเนี่ยเราจะแสดงผลแบบ 100% เลยนะครับ ส่วนด้านบนจะแสดงผลแค่ 0.2 นะครับ 20% นะครับ ส่วน mid level ผมปรับประมาณนี้เลย ผมใช้เป็น 0 เลยนะครับ ไปตั้ง displace อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ไซส์ก็ลองปรับไซส์ดูนะครับ โอเคเราจะสังเกตว่าตัว face นะครับ มันยังดูหยาบๆนะครับ ก็ใช้วิธี subdivision เพิ่มได้นะครับ กด O นะครับ เข้า edit mode แล้วก็ subdivide เพิ่มนะครับ โอเค ก็ลองปรับไซส์นิดนึงนะครับ ให้สวยงามนะครับผม แล้วก็ลองลด strength ดูนะครับ โอเค ก็เรียบร้อยนะครับ จากนั้นให้เรากด apply เลยนะครับ apply หนึ่งครั้ง แล้วก็ลอง shade smooth ดูนะครับ แล้วก็ต่อไปเราจะใช้เป็น displace อีกรอบหนึ่งนะครับ displace รอบนี้เราจะใช้เป็น texture cloud นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมก็เลือกปรับไซส์นิดนึง แล้วก็ลองลดใน displace ดูนะครับ ก็อย่าลืมเลือก vertex group เดิมด้วยนะครับ ทีนี้มันก็จะดูหยาบขึ้นแล้วนะครับ ก็ลองปรับดูนะครับ โอเค ก็ค่อนข้างโอเคแล้วครับ ไอ้ตรงที่มันเป็นเหลี่ยมๆนี่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ subdivision อีกรอบนะครับ โอเค subdivision เอาแค่1พอนะครับ เอา level แค่1นะครับ โอเค ก็จะได้แบบนี้มานะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผม เดี๋ยวผมปรับแสงให้มันดูเข้มๆขึ้นนะครับ จะได้เห็นรายละเอียด ก็จะได้แบบนี้มานะครับผม หรือว่าใครอยากให้มันหยาบกว่านี้ก็มาปรับตรงนี้เลยนะครับไซส์ของน้อยไซส์ของ cloud นะครับ นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวมันจะมีตัว texture อีกตัวหนึ่งนะครับ เราก็จะได้ชิ้นนี้มานะครับ เดี๋ยวก็เอามาวางลงพื้นนิดนึงก็จะได้ชิ้นนี้มานะครับผมก็ถ้าเป็นรูปทรงอื่นก็จะใช้วิธีเดียวกันเลยนะครับ หรือว่าใครอยากจะเพิ่มลูกเล่นนะครับ ก็เดี๋ยวผมลองอีกแบบหนึ่งให้ดูนะครับ อันนี้ copy มานะครับ แล้วก็สามารถเพิ่มตัว decimate ได้นะครับ แล้วก็เลือกเป็น shade flat นะครับผม ในส่วนของ collapse แล้วก็ลองลดดูนะครับ คล้ายๆกับทำตัว low polygon เลยนะครับ มันก็จะสวยอีกแบบนะครับผม อันนี้ 0.05 ลองดูนะครับ เนี่ยนะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้ออกมานะครับ มันก็จะสวยไปอีกแบบนะครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับ ใครชอบแบบ shade smooth ก็ใช้ตัวนี้นะครับ ใครชอบแบบเห็น polygon ก็ลองใช้ decimate ดูนะครับ โอเค ต่อไปเดี๋ยวผมจะมาทำตัว material นะครับ material ก็ไม่ซับซ้อนนะครับ มีนะครับประมาณนี้นะครับ นี่ โอเค ผมลิงก์ material ตัวอื่นด้วยเลยนะครับ จะได้เห็นทั้ง 3 ตัวนะครับ โอเค อันดับแรกนะครับ ให้เราเพิ่ม color ramp มา 2 ตัวนะครับ ตัวแรกโยงเข้า base color นะครับ อีกตัวหนึ่งโยงเข้า roughness นะครับ แล้วก็ mix RGB โยงเข้า fac 2 ตัวเลยนะครับ เดี๋ยวผมย่อนี่ไป แล้วก็ใช้เป็น Voronoi นะครับ texture 1 อัน แล้วก็ noise texture นะครับ 1 อัน โอเค แล้วก็ดึง color ของ Voronoi นะครับ เข้า color 1 นะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมจะใช้เป็น fac แล้วกันนะครับ noise texture นะครับ ดึงเข้า color 2 ส่วน fac ตัวนี้จะไม่มีนะครับ เพราะว่าเราจะ mix กันเฉยๆนะครับ ส่วนสุดท้ายก็เป็น texture coordinate นะครับ ใช้เป็น generate นะครับ โอเค แล้วก็ส่วน Voronoi นะครับ ผมจะใช้เป็นManhattan นะครับ เป็น F1 นะครับ แล้วก็ scale ใช้ 50 นะครับ ก็จะเริ่มออกมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วน noise texture นะครับ ผมใช้เป็น 0.2 นะครับ detail 10 roughness ปรับสุดเลยนะครับ ตอนนี้มันยังไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ปรับสี color ramp นะครับ distortion 5 นะครับ โอเค ต่อไปมาทำสี color ramp นะครับ โดย color ramp ข้างบนเนี่ย ตัวแรกเนี่ยจะเป็นสีของตัวก้อนหินนะครับ ผมจะใช้เป็น linear นะครับ อยู่ 3 ตัวนะครับ 1 2 3 ตัวที่ 1 ผมใช้เป็น 0.25 นะครับ เพื่อความง่ายนะครับ ตัวที่ 2 เป็น 0.5 ตัวที่ 3 เป็น 0.75 นะครับ โอเค จะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ ส่วนสีก็ตามใจชอบเลยนะครับ ผมถ้าสีออกน้ำตาลก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลองปรับกันดูนะครับ ตัวกลางผมก็จะให้มันเข้มๆนิดนึงนะครับ อันนี้ตามใจชอบเลยนะครับ โอเค พอได้แบบนี้มาแล้วนะครับ เราจะ ส่วน color ramp ตัวที่2เนี่ย จะทำหน้าที่เป็น ตัวปรับ roughness กับ specular นะครับ เพิ่มความเงาแล้วก็ความหยาบนะครับ เพื่อให้วัตถุมันดูสมจริงขึ้นนะครับ โดยที่ผมจะบีบ color ramp เนี่ยไปอยู่ตรงกลางๆนะครับ นี่นะครับ จะสังเกตว่ามันจะเงาแค่บางส่วนนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ เพื่อความสมจริงนะครับ โอเค แล้วก็ ส่วน Mix นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ Voronoi จะแสดงผลแบบนี้นะครับ ตัวข้างบนนะครับ ส่วนตัว Noise จะแสดงผลแบบนี้นะครับ ตัวข้างล่างนะครับ ผมก็จะ mix ให้ Voronoi ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ โดยที่ ยังเห็นตัว Noise texture อาจจะเน้นไปทาง Noise texture นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ ส่วนสุดท้ายนะครับจะเป็นตัว displacement นะครับ displacement ก็คือ ก็เพิ่มตัว displacement เลยนะครับ ต่อเข้าไป displacement แล้วก็ยืม 2 ตัวนี้มานะครับ copy 2 ตัวนี้มานะครับ noise texture กับ texture coordinate นะครับ copy หรือว่าจะดึงก็ได้นะครับ เพื่อความ ไม่งงเดี๋ยวผมจะ copy มานะครับ จะได้ไม่งงนะครับ แล้วก็ ดึง fac เข้าไปที่height เลยนะครับผม โอเค ผมจะให้ดูนะครับว่า displacement มันทำงานประมาณไหนนะครับ ใส่ diffuse เข้าไปก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ ผมใช้ประมาณ 0.2 นะครับ ก็อย่าลืมมาเปิดตรงนี้ด้วยนะครับ เข้าไปที่ material แล้วก็ setting นะครับ ตรง surface ก็เลือกเป็น displacement and bump นะครับ ตัวก้อนหินก็จะดูหยาบๆขึ้นมานะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ displacement นะครับ ต่อไปก็ดึงแมทที่เราทำเข้าไปเลย แล้วก็ลบตัวนี้ไปนะครับ โหนดก็ประมาณนี้นะครับ พวกนี้มันก็จะปรับได้อิสระเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ อยากให้ มันละเอียดขึ้นก็ปรับให้มันหยาบขึ้นนะครับ ไม่ตายตัวนะครับผมเอาไปลองปรับลองเล่นกันดูนะครับ ปรับสี ต่างๆนะครับ ได้นะครับ มันก็จะออกเป็น ตัวก้อนหิน ที่เป็น แท่นนะครับ ลองปรับสเกลได้นะครับ แล้วก็ลอง mix ดูนะครับ นี่นะครับ ก็สามารถ mix ตามใจชอบนะครับ ก็ลองปรับ specular ดูนะครับ specular ก็ ลดลงได้นะครับ ตัวนี้แล้วก็มาปรับตรงนี้ต่อนะครับ มันจะทำงานแยกกันนะครับผมคือความเงาที่เกิดขึ้นเนี่ย มันจะขึ้นอยู่กับ specular ตัวนี้ด้วยนะครับ ก็จะได้แบบนี้มานะครับผมสำหรับเป็นก้อนหินที่มันเป็นแท่นวางนะครับ เอาไปประยุกต์ใช้ได้หลายแบบนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะค้างหน้าโหนด ทิ้งไว้ให้นะครับ โหนดก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเคครับ โหนดก็ประมาณนี้นะครับ ก็เอาไปลองทำกันดูนะครับสำหรับก้อนหินที่เป็นแท่นแบบนี้นะครับ เอาไปประยุกต์ใช้ได้หลายแบบนะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นรูปทรงนี้นะครับ ผมก็ เอาไปลองทำเป็นรูปทรงหลายๆแบบดูกันนะครับ หรือว่าจะทำเป็นพวก ภูเขา ธรรมชาติ เป็น landscape ก็ได้นะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆผมก็จะมาลงให้อีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ